ไม่น้องหายไฮไ,ไ,ไม่ยไม่ภาพมาเห็ดยืนแกแลอยู่นีไไ่เพ้อวะในแถวใน่นี่เห็น,หนยนนังกันนะนี่กินมักถือเรียนบ่อน,นะ่ะถือเรียนบ่อนี่นนสาวจุกน้อยสวัสดีป้าลุงเนื้อลูกบายบายสวัสดีป้าลุงเนื้อสวัสดีป้าลุงเนื้อลูกล่ะ สบายดีคันสวยเมือสบายดีเลยนนใช่พักทายสบายดีเด้อปลาดงเด้อผมมาพอกันอีกแล้วกับชาวแม่นองในนีๆคือเกายโย <วะ S 1> งัวงัวไดงัวแม่ไดงัวโ <ะ S 1> น,น่นไดงัว

ทีเราเรียนเาไม่มีหนอ้ำเรียนไม่มีน้ำเรียนไม่มีน้ำจ้าเรียนปลูกเองมียางบะมีป่๊ดสืๆเรียนนาบปลูกจะได้อกอันกยอนอยยากเลยก็มันกินกันกด้หนึงโอ้ยปลูกมะต้นหนึ่งเบิ่งล้อมนู่องไหนเรียนยังงจะกินได้มันต้องพานนี่ เด็กอยากกินเนี่ยนะลูกอยากกินมะลุแซบมะลุแซบนี่นี่วแซบเฮ้กวดขี้เหนเลยไม่เอ้กวดขี้เหนลูกเน้นนมัวมาอีกแล้วแล้วงไปหาเก็บมาทุเดียนปุณะ บาวปลูกไงทุเดยนกับไปหาเกตวะได้านั่นฉันแล้วเอตุเฮ็ดเอเฮ็ดจะเฮพ่อไอ้ไม่อยากขื่นเลยึ้นด๊ะเนี่ยถามว่าบุญฉันแล้ว แมงไมมบอลน่ะแมงแมงนี่เน mm ี hmm. mm ่ย hmm. ท no. uh. ี่แอ็นพันทอดกินนะนุ่นที่พันตายนะได้แมงอันนี้แหละแมงอันนี้แหละทีชาวจีนกินเห็นได้มันดกๆกันหรอแม่พอมันมันอยู่หลายที่คิดว่ามันกินได้เห็นมัยแม่แมงอันนี้แหละเห็นในเฟซบุ๊กเห็นไหมนู่โนู่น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 ใหญ่เหรออย่างนั้น เฮยเเดี๋ยวไปรูไปดูรถแม่เดี๋ยวแมงมันตอดปะเลยมันมาไผมาไมาไผมาไมาแล้วไผมาว้าวว้าวว้าวแม่เนี่ยนะ มันเป็นมันเป็นตุ้มนะใช่ปะเดกยามกินได้นะเป็นตุ้มนะมันคันเลยมัน่มปากยิ่งยิงงงอยู่เลยไอเป้วได้ไหออมบอสอะน้ำหนั้ำหนักหน้าเนอโลยัล่บายดีกินมัคำ เท่ขึ้นมาคำแท้มาดูมคำแล้วอีเม่บอกว่าเขาบอกว่าจะขึ้นเขาอกว่าขึ้นเงอนเ่าเงินเงอนเผาเนาะมาขึ้นดิเี้บงขึนนี่เฮ้ยขาไดูรถะรานไปไปเขาบอกราวัน้เราโอกาสในหมือนเนนำนะ

แม่งนหนม่าเติมเงนมีเติมเรวเติมเงนจีบ่ได้เวาไหน้าไม่ใช่กันค่เดือัไมดก้ามือห่อนี่บอกจใบ้า้ยใช้สื่อหมคเอาตีหิอาตีว้าวป้าอัีะรจอาไม่อหกมัน ไปมีหมองไส้เออลงให้ปกอ่ะ <laughs> <D 'çonere> proclaim... <laughs> <laughs> <What aeman>

ไปเห็นนาบีเออไปเห็นนาเออปเห็นนปวมแล้วปวดเขาขอมึงนะครับห้ามผัดดิยังอก้วยจ้างเห็นไห้หัจ้างแต้เห็นไห้ตนเช้า่บอกให้ระวานเรับ้าองได้เนี่ยเาจ้างรับ้านตอนเาห็นหนักอะไรเนาะเออหนวรับานให้

วาแเพิ่นไม่ใครนึงเด้อต่เมือเพิ้นดำแม่นี่เขาจ้างพ้นดำให้ตามเงินเาดำตามันคือมือก้ายังได้คอกคนมันยังคายจะกล้าเขาจะเป็นคนดำเลยก้าตามเนี่ยแตจะลบง่ายสนใจปเอหน้าพื้นมันง่ายน้อยแหมันเคยบ้านอ่างน้หนาเขเหมือนห้วมันเงยอะราบบนัเออน้าเหอกบมอเยยอย มีความคิดอย่างนั้นเราดิเราไม่นะหน้าเมื่อบอก

มาไม่ได้ป่ะลงไม่ได้ไม่ไม่ไม่โอไม่ใ่มดึงดึงดึงด้านดึไม่ใช่ไปใ่ไ่ด้นั่งดิมพ์ิอได้โอ้ยยขาเลือดมาั่งหบหดเี้ยดนหนีไหนมา

หัเามโอ้เนื่อยเมื่อไดมันทาเยอะเลยใจตัวเรามาทำเหรอห่างจากเตืนนอนดุนแน่มาต้องทำอไปเด็กเมื่อไหร่โอนโหโอ้โหไปไปด้วไปด้วยแล้วก่ด้ยนะ

ลงขึนม <SM. S 2> <Christina. S 1> ีอย่างเดึดนได้กรมี่ได้ถ่ายหน้าหน้าอ่างทีเนี้ยมันก็ได้พอดีได้รำกับำก็พอดีว่าปวดมปเลยนะนี่ลู้หนูก็ได่ใช้ในนี้คนละจะตั้งเรื่องสาระยงไปโยมมากเลยต่ว่เออไอต้องหมันี่ไงแมักที่นี่เด้ยังุเรียนทุเรียนไรหาแล้วก็เา ตัวเรียนแล้วไปเอาไหมตัวเรียนัูด้วกเครมาดูใครมาหนิใครเห็ดไรดชุ่มอันไรปัจจุบันการลำไรอยู่ในนั้เห็ดตัว้องอะไรก็จะขาวเลยพอชางเรามาเมนแล้วอ้านเกี่ยวใหม่หมด้ลยเป็นวันจุกวนี้เป็นวันเกี่ยอยางน่อย เหนยนแน่เหนงไ้ปอันได้ฝึกได้เนาะเลยไงมันยหวยาเกิดเนี่ยมันมัหยุดมันนี่กับ่เมื่อเพื่อนด้วยนี่ค่ะจอยเขับ <Nev> จ <liter> ่เขัาไปต้ารอันนี้เห็นว่าเกิดไปฝึมันยังยุดเขอาแต่ไั้บ้านข้างซีโเขเผมาที่เผามา มาจอยเลยนี่ว่าขายขาวช้อ่า้วไม่ไดคอ้อ้าจ่าของเออ้าเราแต่หลักมากันอแค่นี้่าายาวไปเราไหม่าขายเอยไกุจิโร่กุชิโร่งานเฉื่อยกุจิโร่ เห็นว่าสมัยเหยียนยังได้สื่อแขนยาวสื่อชาวสื่อคุณจิรรอมาห่วงอ่อห่วงงื้นอุ๊ดขียดแต่ว่าทุรค่าไปกันเปิดเทิมเนอะน้อก็ต้อง ได้เสิกันยาวเนาะเข่าคุณจิร่ทามาทังกี่มันดมแพงที่สมนี่ไหเสือกันก็ได้เดี๋ยราทสิมุนีปูสองสามเชคกันแวกพเดี๋ยวนเ้าหู้เลอันน ้อเสียด้วยนับนี่เดนกายสายโฮมไวโฮมสายกันเียนมันก็เลยแบบเรีปกตินะมันก็เเตะอย่างนี้ติดกินหวันมากไม่เลยนะไม่คือย่างเงี้ย่างเงง อย่กบเอางก่บงออ้ยเรอนแก่บงแ่วกระออ้นแบบก็มาสุดสัปาเอช่ว่าามาเิกินว่ะะเชินกินหดดรวมพ้นนี่นี่คือื่เองนี่นี่ชิมหาพันหนึ่งดดมพินเลยได้โนได้โดนเยมาโนไี่หาพัน

สาวลาให่ไยี่ให้เาแน่นเ้ยเนาะเอาไให่กได้สาวเดิไนี่เนาได่หาหาไม่ชัวร่อนี่สาววินดาวน้ำไม่ใช่ไกลน่ยห่ก่าน่ลวสาไม่ได้งเนาะคุณจะหาพันนึ่ให้ใส่ข้ากีบาววาวว้า้าวว้่วว้าม้าววาววา้าาวว้าวา้าาาา้ ก็ไนหนานี้เลยเงินให้เมียเด้เเด้กผัวใชกินอยูนี่บหลังยเดอวนหน่ยเดียวนึงเงินนี่นั่งได้โอ้โหไอ้มื่เห็นจห้าแบบนี่ก็้วจัไปซับนี่ปะแเมื่อได้คั้งเดียวบรแซ่บนใดกัคับเดียวเนาะ แปเหน่ไให้ดสิ้่เอา้นีนะเราไม่ไาบวอพอเอนี่หนมันเปิดน่งกินเน้อแนกินินมะล้งหรอเปล่าเดี๋ยวมันหนาล้าเป็นชาไปกินไปจะแซบบ่

เาาจะไปจ่าแล้วเเรื่งสองสามัเนาะยวห่มือ้มือและ้ชิบเอชิบน้ายเข่าเวหยบเออามาหนึ่งแปั้งวชิบหชิบหชิบพกันสองเก้ัน่งปดเียบเ้อไปถึงไหนดยลเนาะ

ขอบคุณคุณ f ีทุกท่านนะคะว่าติดตามและรับส้มให้น้องนี่นี่ขอบคุณชนะให้ขอบคุณไลายสำหรับคลิปนี้สบายดีเด้อสบายดีบ้ลูกนี่ลูกสบายดีบ๊ายบาย